สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโรตีกรอบ ของร้านโรตีหวานเวอร์นะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ นี่เลย ซึ่งทางร้านของเรามีโรตีกรอบที่หลายๆคนถามว่ามันกรอบไหมกรอบจริงไหม โรตีกรอบของร้านเรานี้อยู่ได้ 2-3 วันนะครับ ซึ่งมันจะกรอบ เดี๋ยวผมจะมาเทสให้ดูว่ามันกรอบแค่ไหน นี่ หักง่ายๆเลย กินง่ายๆหักง่ายๆเนี่ยอันนี้เป็นแป้งเปล่าๆนะครับเรายังไม่ได้ ราดนมเป็นแป้งเปล่าๆเลย รสชาติของแป้งก็จะมีความมัน ของแป้งนะครับมีส่วนผสม นมน้ำตาลมันๆเค็มๆหวานๆนิดนึง นี่ครับ มันก็จะกรอบกรอบมากเลยสำหรับคนที่ชอบ กรอบๆ วิธีการกินของเราก็คือ มันจะมีแบบหนึ่งก็คือราดนม ทอดมาแล้วราดนม โรยน้ำตาลนิดนึงแต่อีกแบบหนึ่งก็คือทาเนยให้เยิ้มๆแล้วโรยแต่น้ำตาลไม่ต้องราดนม ซึ่งอันนี้มันก็จะหอมกรอบ หวานนมหอมเนย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำการราดนมแล้วกินให้ลูกค้าดูนะครับ นี่เราก็ราดนมเข้าไปเลย ปุ๊บปุ๊บ ใครที่ชอบหวานน้อยก็ราดน้อยๆใครที่ชอบหวานมากก็ราด เยอะๆก็ได้ นี่ กินให้ดูมัน ราดนมลงไปแล้วมันก็จะหอมนม หอมนม หวาน โรตีกรอบของเราจะอยู่ได้หลายวันนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่ ไม่ต้องการจะกินเลยหรือจะนำไปฝากคนอื่น เราก็จะทำการแยกนมไปให้มันก็จะยังคงกรอบอยู่อีกหลายวัน ดูนมหยดเยิ้มๆเลย นี่ มันก็จะสามารถเป็นของฝากได้นะครับนำไปฝาก ลูกฝากหลานฝากคนที่รักก็ได้ ซึ่งคนที่เดินทางมาไกลๆก็จะ ซื้อไปฝาก คนอื่นได้ กรอบเลย ดู เนี่ย กรอบอร่อยหอม แป้งมันก็จะบาง บางเลย เนี่ยหักง่ายๆบางกรอบ เนี่ยอร่อย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบ โรตี ที่ผ่านมาจังหวัดราชบุรีแล้วขอให้ แวะมาทานที่ร้านเราก็ได้ร้านโรตีหวานเวอร์ ตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลโพธารามนะครับใครที่สนใจใครที่เห็นคลิปแล้วอยากกินผ่านมา แถวนี้ก็แวะชิมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ไม้แปรเอาทีนี้ไม้แปรตัวเนี้ย